ดูรถ ดูยังไง ถึงจะไม่โดนหลอกนะครับ คลิปนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับนะฮะสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมช่างวัดครับร้านโชคธนัญชัยแทรคเตอร์ ก็จะมาพาทุกท่านนะฮะชม L3608 ซึ่งรายละเอียดของตัวรถนะครับ ก็เป็นรถจดทะเบียนปี 2554 นะครับเอกสารพร้อมโอนอุปกรณ์มี 2 ชิ้นนะครับตอนนี้ นะแล้วก็ พวกนี้เป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะครับ ความโดดเด่นของตัว L36 นะครับ มันจะมี ในส่วนไหนบ้างที่เราต้องดูรายละเอียดนะครับ มันก็มีเครื่องนะมีเครื่องมีหม้อน้ำ นะครับ มีเกียร์ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะ รายละเอียดต่างๆของตัวรถ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ดึงหางโชว์ผ่านหน้าผ่านหลังดูระบบไฮดรอลิก แล้วก็ลองวิ่งดูเกียร์ 1 2 3นะครับ แล้วค่อยไปดูทีละ step นะฮะ ในการดูตัวรถนะครับก็ สองส่วนแรกที่เราดูก็1นะครับผมจะดูที่ไอของน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็อันที่2ก็คือดูหม้อน้ำนะครับ2ชิ้นนี้นะครับดูทดสอบแล้วผมถือให้ผ่านนะฮะดูความหลวมของตัวล้อนะครับตัวนี้ก็โอเคผ่านนะฮะ รายการต่อมา เห็นไหมฮะผมดึงหางขึ้นค้างโชว์นะครับการดึงหางขึ้นฉากหางขึ้นโชว์แบบนี้ก็คือนะครับถ้าเกิดว่ามันมีของอาการหางกระตุกนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการของหางกระตุกก็คือเขานะครับจะมีเสียงลั่นนะจะมีเสียงลั่นก๊อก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 ลงแบบนี้นะครับอันนี้มีหางกระตุกแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้นะครับก็สามารถนะเราสามารถนำไปใช้นะครับ เป็นวิธีการนะฮะเลือกซื้อหรือว่าเป็นวิธีการที่ การดูรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอันนี้นะฮะก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะแล้วก็รายการต่อมาที่ผมจะแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมก็คือนะอุปกรณ์ส่วนควบนะครับแล้วก็ดูว่าชิ้นส่วนตรงไหนมันมีแตกหักเสียหายบ้างนะครับอย่างเช่นไฟตานะฮะไฟหน้าแตกไหมนะฮะ ตะแกรงตรงนี้แตกไหมนะครับพวกนี้ อันพวกนี้ผมเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือแค่เป็นการดูนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนะ ตัวเล็บมีดตัวสีเหลืองนะครับเขาสามารถระบุได้ว่า รถใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับถ้าเกิดว่าใบมีดเปลี่ยนใหม่เราสันนิษฐานเลยว่ารถคันนั้นน่าจะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเขาถึงจะได้เปลี่ยนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมอยากให้เป็นใบมีดที่เดิมๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ ยางนะครับแล้วก็ดูว่ามีแตกไหมนะครับทั้งสองข้าง นะคลัตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะถึงจะทำสีนะครับเราก็สามารถดูออกได้ว่าเป็นสีนะเป็นคลัตช์เดิมหรือว่าเป็นกาวเดิมหรือไม่นะครับอันนี้ยังไม่เคยตัดคลัตช์นะครับสำหรับคันนี้อันนี้คือหลักการดูรถแบบง่ายๆสไตล์ของผมนะครับเห็นไหมฮะ ยกหางโชว์เลยแบบนี้นะครับไม่มีลั่นนะครับ แล้วก็วางฮะแต่ว่าระหว่างวางนะครับก็อย่าลืมนะฮะห้ามเอาขา หรือว่าห้ามเอาเท้านะครับเข้าไป ลองนะฮะเดี๋ยวได้ <laughs> สามขาไม่ได้นะ <laughs> ครับอีกตัวหนึ่งนะก็ดูที่เสื้อฝาไฮนะเสื้อฝาไฮตัวนี้ต้องไม่แตกนะครับอันนี้ซีลล้อหลังไม่รั่วแบบนี้นะครับ ซีลล้อหลังไฟท้ายนะครับเป็นยังไงไม่แตก หลังคานะครับ ไม่แตกแบบนี้นะครับ ก็เป็นหลักการนะครับ หรือว่าหลักการทฤษฎีการดูง่ายๆนะครับอ๋ออีกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับเกียร์พวกนี้นะครับก็ต้องปรับได้หมดนะครับ อันนี้พวกนี้ปรับได้นะครับคันนี้ เกียร์พวกนี้ต้องปรับได้ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะน้ำมันไฮดรอลิกเราสามารถดึงดูได้เลยนะถ้าเป็นรุ่น 36 พวกนี้นะครับคันนี้ผมเปลี่ยนของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ปิ้งเลยนะครับ นะฮะ ก็เนี่ยนะ มันมองไม่เห็นเนาะนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็นการนำมารีวิวนะครับเผื่อเป็นทางเลือกนะครับ แล้วก็เป็นรถแทรกเตอร์มือสองทางรอดให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ เพื่อชีวิตของเกษตรกรของเราได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมนะฮะ ตัวนี้ผมนะเปิดราคาอยู่ที่ 265,000 บาท ราคานี้ลูกค้าสามารถต่อรองได้นะครับ 265,000 บาทคันนี้นะครับ ผมส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับ ก็ได้ไปอุปกรณ์ 2 ชิ้น ส่งฟรี 300 กิโลเมตร แล้วก็เรามีเสื้อขยันนะที่จะแถมไปกับตัวรถด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ L3608 คันนี้นะครับ ก็เบอร์โทรก็อยู่ที่ 0624617623 นะ 0821295132 ผมมีนะครับบริการส่งฟรีนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้รถนะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์มือ 2 คัดสภาพในฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็เป็น L4018 ผมเหลืออยู่ 2 คันนะครับ ด้านนู้นอยู่เหลืออยู่ 2 คัน เป็นรถเกรด 3A บวกนะฮะ แล้วก็ L3218 นะมีลูกค้าแถวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยากให้ผมเอามา ลดราคาแล้วก็มารีวิวพาดูเครื่อง ลองวิ่งดูหน่อยช่างวัชนะครับ มาดูเครื่องอยากดูรีวิวหม้อน้ำอะไร เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจัดให้ครับสำหรับ L3218 49 นะ 49 ก็ยังอยู่นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นคันนี้นะฮะคันนี้ก็ยังอยู่ก็รอนะหรือว่าลองไปเลื่อนดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่303,000นะฮะ303,000ก็ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับมานะฮะคันนี้นะครับฝากคันนี้ก่อนนะฮะ265,000ครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับท่านที่สนใจก็ 0624617623 0821295132 ครับ สนใจโทร 2 เบอร์นี้นะครับ หรือนะฮะอยากจองออนไลน์นะครับ ก็ใช้วงเงินเพียง 10,000 บาทในการจองออนไลน์ในรถคันนี้นะครับ ที่เหลือก็ไปรอจ่ายที่หน้าประตูได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตนะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ